แชร์ประสบการณ์บินจากไทยมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกาทำได้จริงหรือ คุณทอม เครือโสภณนักธุรกิจจากประเทศไทยที่เคยเติบโตและอาศัยในอเมริกาจะมาแชร์ประสบการณ์ล่าสุด ที่บินลัดฟ้าจากไทยมาฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ที่เมืองลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา
วันนี้นะครับคือวันจันทร์ที่3นะครับเดือนเมษนะ ผมเพิ่งลงเครื่องบินนะครับ ที่ LAX เนี่ย นะครับ เมื่อตอน 11 โมง เพื่อนผมก็มารับผมที่สนามบิน รีบขับมาที่ Chinatown Service Center เห็นไหมครับ คือเป็น องค์กรชุมชนของคนจีน ที่เขา ร่วมมือกับรัฐบาลลอสแอนเจลิสเพื่อจะให้คนฉีด วัคซีน ผมเนี่ยเป็นคนที่พูดได้เต็มปากนะครับ ฉีดทั้งเมืองไทยแล้ววันนี้ก็มาฉีดที่อเมริกา ที่เมืองไทยผมก็ฉีดไปแล้วซีโนแวคครบ2โดส แต่เห็นว่ายังไงมาอเมริกาแล้วก็อยากฉีดอันที่เขาว่าดีที่สุดคือไฟเซอร์ ก็เลยลองนัดเข้ามาง่ายมากมาก ให้เพื่อนผมลงทะเบียนให้ในเว็บไซต์ พอมาถึงที่อเมริกาปุ๊บเขาก็ ให้เป็น QR code อย่างนี้นะครับ พอเอา QR code นี้ไปเขาก็ยิง ให้พาสปอร์ตเขา แต่นี่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทยผมถามคำถามอันนี้เลย ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทย Tourist Visa อย่างเดียว มาฉีดได้ไหม คำตอบของเขาคือว่าถ้าคุณลงทะเบียนได้แล้วคุณเอาพาสปอร์ตมาวาง เขาให้คุณฉีดเลยไม่น่าเชื่อ ฉีดฟรีด้วยแต่ที่ดีที่สุดเลยครับไม่มีแถวเลย ไม่มีแถวเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมอเมริกาเนี่ยเขาต้องฉีดได้200 ล้านคน ภายในเวลาแป๊บเดียว การแตกต่างระหว่างฉีดที่เมืองไทยกับที่อเมริกา ที่เมืองไทยเนี่ยเวลาเข้าไปฉีดเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เรื่องสุขภาพก่อน เขาจะถามว่าคุณเป็นโรคอะไรไหมวัดความดันวัดน้ำหนัก ที่อเมริกาไม่วัดอะไรเลย เข้ามาปุ๊บ รอแถวให้ ID เขาใช้สติ๊กเกอร์นี้มานะครับ ฉีดเลย ให้คุณเลือกระหว่างไฟเซอร์โมเดอร์นากับ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ผมได้เลือกไฟเซอร์ไปเพราะทุกคนบอกไฟเซอร์ดีสุด แตกต่างกันยังไง ถ้าคุณฉีดไฟเซอร์อีก3 อาทิตย์ผมต้องกลับมาที่นี่ เพื่อมาฉีดที่เดิมนะครับเขาใช้ใบอย่างนี้มานะครับให้มายื่นอีก3 อาทิตย์นะครับว่าคุณมา second dose ถ้าคุณฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคุณฉีดโดสเดียวแต่ไม่แน่ใจว่าภูมิคุ้มกันดีเท่ากับไฟเซอร์หรือเปล่า ก็เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณมีโอกาสที่จะบินมาอเมริกาเพื่อมาฉีดไฟเซอร์มาเลยผมลองแล้วนะครับ เร็ว ง่าย ฟรี โอเคเลย